นะ สามสาวเนาะ
เออ นะ
นี่เป๋นยักษ์แล้วแหละนะ เนาะ
เออ ยักษ์ ยักษ์บิดแน่ ยักษ์บิดแน่ ยักษ์บิดแน่
วัดหลวงขุนวิน
หนังแล้วมันเปื้อนน่ะ
ตรงนี้ได้อยู่นี่
ตังหน้าเปิ้นหื้อยักษ์หนุ่มนี่ ยักษ์มีเขี้ยวละ
เดี๋ยวก่อน
เอาเด้อ หนึ่ง สอง สาม เนาะ อ๋อ
สามเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
อะไร อะไร หัวเข่า หัวเข่า หนึ่ง สอง สาม เนาะ
โอเค
โอเค
ลุกบ่ได้ หนึ่ง สอง สาม เนาะ
เนาะ
เนาะ เนาะ ไอ้
เออ ลงตันไหน
เพ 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 บันไดเพ เพ
มันหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย
มันมีหลายกล้องอะ
มันมีเนี่ย นี่มัน
เออ มันย้ายไปเจอตรงข้าง
มันย้ายไปไหน แม่นนะ ตี้เฮาเลี่ยนเจ้ากะ
เออ อันนั้นอันตะกี้น่ะ
เนี่ย อันนี้ นี่มันอันเทนะ
แม่น อันเดียวกั๋นนะ มันก่อน
อันเดียวกั๋นนะ
แต่มันย้ายไปปู๊นไหน
มันมีสองอันนะ อันนี้ นี่มันนะ เออ เนี่ย นี่หน้าแรกแม่ มันจะมีหน้าแรกนี่อัน